Welcome to นอนอยู่บ้าน Podcast Podcast ที่คุณควรฟังตอนนอนอยู่บ้าน อาบน้ำหรือว่านั่งขี้ สวัสดีทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่นอนอยู่บ้าน Podcast episode 5 คือช่วงนี้กำลังว่างๆนะครับ ก็เลยอยากอัดหลายๆ EP ต่อกันไว้เลยเนาะเดี๋ยวมันจะขาดช่วงอะนะ ผมก็อยากทำไปเรื่อยๆ โอเคเข้าเรื่องกันเลย อุปกรณ์ที่เราจะพูดถึงในวันนี้ใน EP นี้ก็คือ มันจะเป็นอะไรที่แบบคาบเกี่ยวกับเรื่อง smart home นิดหน่อยนะครับผม แต่ว่าใครที่ไม่ได้รู้สึกว่าสนใจเรื่อง smart home ก็ไม่เป็นไรนะ สามารถฟังได้เนาะไม่มีปัญหาอะไร สามารถ เอาไปประยุกต์ใช้ได้ครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องการมอนิเตอร์ อุณหภูมิและก็ความชื้นในบ้านนะครับ บางคนอาจจะยังนึกไม่ออกนะว่า เราจะรู้ อุณหภูมิรู้ความชื้นในบ้านในห้องเราไปทำอะไรวะ บ้านนะไม่ใช่ห้องแลบเนี่ยคือ จะรู้ไปทำไมอะไรอย่างเงี้ย หลายๆคนอาจจะสงสัยเนาะก็เลยอยากจะบอกว่า เรื่องอุณหภูมิความชื้นในห้องในบ้านเนี่ย มันสำคัญพอสมควรเลยนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นกรณีที่เราต้องการจะเก็บรักษาสิ่งของ บางประการที่มันมีความเซนซิทีฟต่อสภาพอากาศนะครับผมหรือว่ามันมีความเสี่ยงที่จะ เกิดเชื้อรา เมื่อมีความชื้นสูงๆอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นแบบว่า ยกตัวอย่างนะ กล้องถ่ายรูป เลนส์ เมล็ดพันธุ์พืชอาหารเครื่องดื่มไวน์อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าหนังสือกระดาษ ไม้ หรือว่าแม้แต่พวก เสื้อผ้ารองเท้า หรือว่าอะไรก็ตามทีเถอะผมนึกออกประมาณนี้เนาะ <laughs> ส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างจะใส่ใจเรื่องนี้เพราะว่า ผมเคย มีประสบการณ์อย่างหนึ่งครับผม ก็คือ ช่วงฤดูฝนปีหนึ่งเมื่อนานมาแล้วนะครับคือผมเปิดตู้เสื้อผ้ามาเนี่ยก็พบว่าเจอเชื้อราขาวๆอ่ะมันเกาะเต็มแบบเต็มเสื้อผ้าในตู้เลยเกือบทุกตัวเลยอ่ะแล้วก็รองเท้ามันก็ขึ้นนะครับผมโดยเฉพาะไอ้พวกรองเท้าที่เป็นหนังกลับอ่ะ คือแบบ เหมือนเป็นดอกเชื้อราขึ้นรองเท้าเลยอ่ะ แต่คือดีที่ว่าเราสามารถทำความสะอาดเราสามารถซักแล้วมันออกอะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าถ้าปล่อยไว้นานกว่านั้นมันก็อาจจะเป็นคราบติดเสื้อติดรองเท้าผมนะนี่แหละ ก็เลยทำให้ ผมต้องสนใจแบบเกี่ยวกับเรื่องความชื้นอุณหภูมิในห้องในบ้านอย่างเงี้ย ก็ประมาณนี้นะครับผมบางคนจนเพื่อนๆน่ะถามว่า ผมวิกลจริตหรือเปล่านะครับทำไมต้องสนใจความชื้นในห้อง จริงๆไม่ได้วิกลจริตนะครับผมมันเป็นเรื่องที่ เราก็ควรใส่ใจนะแต่ว่าใครไม่ใส่ใจก็ไม่เป็นไรนะแต่ผมใส่ใจโอเค <laughs> แล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่เราควร สนใจ เกี่ยวกับอุณหภูมิความชื้นห้องเนี่ยก็คือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพนะครับผม ก็ง่ายๆเลยถ้าอากาศมันแห้งเกิน เราก็อาจจะรู้สึกแสบจมูกนะครับเวลาหายใจลองนึกถึงตอนหน้าหนาวอย่างนี้เนาะ หรือว่าผิวแตก หน้าแตก หรือว่ากรณีที่มีความชื้นมากเกินอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกเหนียวตัวรู้สึกอบอ้าวครับนึกถึงแบบก่อนช่วงฝนจะตกอ่ะมันจะแบบอบอ้าวเหนียวเหนียว หรือว่ามันอาจจะทำให้ลูกหลานเราที่เป็นเด็กทารกเนี่ย มีความเสี่ยงต่อการเป็นหวัดได้อะไรประมาณนี้นะครับผม อุปกรณ์ที่จะมาวัดอุณหภูมิความชื้นในปัจจุบันเนี่ย คือผมอยากจะแนะนำแบบที่เป็นดิจิทัลไปเลยนะครับผม คือจริงๆอ่ะ แบบดั้งเดิมมันก็เป็นแบบพวกเทอร์โมมิเตอร์แบบประหลอดเนี่ยนะ แล้วก็ไฮโกรมิเตอร์วัดความชื้นแบบกระเป๋าเปียกกระเป๋าแห้งหรือว่าไอ้พวกที่เป็นอะไรนะเอาเส้นผมแบบ <laughs> มาดูความชื้นอะไรพวกนั้นน่ะ เหมือนที่เราเรียนกันตอน มัธยมต้นนะครับผมไม่รู้ว่าหลักสูตร ตอนนี้มันอยู่ชั้นไหนแล้วแต่ว่าตอนนั้นผมเรียนตอนมัธยมต้นเนาะซึ่งผมก็ ลืมไปแล้วนะครับว่ามันเป็นยังไงคือปัจจุบันเนี่ยมันก็มีแบบดิจิตอลขายและราคาถูกลงมากเลยนะครับผมก็คือดูเป็นตัวเลขได้เลยเนาะผมอยากจะแนะนำแบบนี้เพราะว่า ความแม่นยำมันสูงกว่าแล้วก็มันดูได้ง่ายกว่านะครับผม ก็ง่ายๆอ่ะเราดูตัวเลขเหมือนเราดูนาฬิกาดิจิตอลอ่ะอย่างนั้นเลยนะครับดูง่ายๆมันก็จะบอกอุณหภูมิ เป็นองศาเซลเซียสองศาฟาเรนไฮต์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ความชื้นมันก็จะบอกความชื้นสัมพัทธ์เป็นเปอร์เซ็นต์เนาะ ก็คือแบบยิ่งเปอร์เซ็นต์มาก ก็ความชื้นยิ่งมากอย่างเงี้ยครับยิ่งเปอร์เซ็นต์น้อยความชื้นก็ยิ่งน้อยอย่างเงี้ย แล้วก็ มันก็จะมีแบบที่สามารถเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตได้ทำให้เราสามารถดูข้อมูลอุณหภูมิความชื้นผ่านแอปพลิเคชันในโทรศัพท์ได้เลยแล้วก็จะมีแบบบันทึกประวัติอุณหภูมิความชื้นในแต่ละช่วงเวลาให้เราด้วยอย่างเงี้ยครับ ถ้าพูดถึงอุปกรณ์แบบที่เชื่อมอินเทอร์เน็ตได้เนี่ยก็มันถือว่าเป็นอุปกรณ์ smart home อะนะ แบบที่คนนิยมใช้ในประเทศไทยบ้านเราอะ ที่ราคาไม่แพงมากเท่าที่ผมรู้จักก็จะเป็นแบรนด์เสี่ยวมี่นะครับมี2รุ่นเนาะรุ่นแรกจะเป็นหน้าจอแบบกลมๆอันนี้ราคาประมาณ350 บาท สามารถหาซื้อ ในช็อปเสี่ยวมี่ ตามห้างปกติ น่าจะได้แล้วก็ ที่มีขายเยอะเลยใน Shopee ใน Lazada อย่างเงี้ยก็หาได้ง่ายๆเลยนะครับ ใครจะซื้อเป็นเวอร์ชั่นแบบเวอร์ชั่นจีนก็ได้นะ คือมันสามารถเชื่อมต่อกับแอป Mi Home แบบที่ตั้ง region เป็นไทยได้นะครับผม ถึงแม้เราจะซื้อแบบเวอร์ชันจีนก็ตามที อันนี้ผมลองมาแล้วนะ ส่วนรุ่นที่ 2 จะเป็นรุ่นที่เป็นแบบหน้าปัดเป็นเหลี่ยมนะครับ เป็นเหมือนสี่เหลี่ยมอะ อันนี้จะเล็กกว่ารุ่นแรกนะครับผม แต่ว่าราคาจะถูกกว่ามาก คือราคาประมาณ ไม่ถึง 200 ประมาณ 190 ที่ผมเห็นราคาไทยอะนะ หาซื้อใน Shopee Lazada JD Central ไว้ได้หมดนะครับผม ลองหาดูเนาะ หรือว่าใครจะซื้อจาก AliExpress ก็ได้นะครับผม เท่าที่ลองของแบรนด์เสี่ยวมี่เนี่ย แล้วก็เทียบกับแบรนด์อื่นๆที่ผมใช้อยู่ ก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกัน ก็ผมคิดว่ามันก็คงแม่นยำอะนะ แม่นยำดีแล้วก็ มันตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิความชื้นได้รวดเร็วดีมากๆนะครับผม ถือว่าคุ้มค่า ราคานี้ถือว่าดีเลย เชื่อถือได้ สองอันเนี้ยเสี่ยวมี่ที่พูดมา คือเราสามารถซื้อมาแล้ว ดูค่าตัวเลขบนหน้าจอของมันเองได้เลยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้ออุปกรณ์เสริมอย่างอื่นเนาะ หรือว่าเราจะสามารถ ดูผ่านแอปพลิเคชันได้โดยการเชื่อมผ่านบลูทูธนะครับผม ก็เราแค่มีโทรศัพท์กับไอตัวเครื่องวัดความชื้นอุณหภูมิอะแล้วก็เชื่อมบลูทูธได้เลยนะครับ แต่ว่าในกรณีที่เราอยากดูจากแบบระยะไกลก็คือดูจากที่ไหนก็ได้บนโลกอะ แล้วก็อยากให้มันบันทึก ข้อมูลไว้ด้วย อันนี้เราจำเป็นต้องซื้อฮับแบบบลูทูธเพิ่มนะครับผมของ Xiaomi เนี่ย มันก็จะมีแบบตัว Bluetooth Hub โดยเฉพาะก็มีหรือว่า ไอ้ตัวอะไรนะ ไอ้ฮับ เวอร์ชัน3ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ของ Xiaomi อ่ะ จะเป็นฮับที่แบบ มีบลูทูธในตัว แล้วก็หรือว่าจะซื้อเป็น อะไรนะ Beside Lamp อะครับผม ก็คือแบบไฟหัวเตียงอะซึ่งมันจะมีฮับบลูทูธในตัวของมันเองอะโคมไฟหัวเตียงอะมันก็สามารถเอา ตัว อุณหภูมิวัดอุณหภูมิความชื้นอะไปเชื่อมกับ ไอ้ฮับที่อยู่ภายใน โคมไฟนั้นได้นะครับ แล้วมันก็จะ บันทึกข้อมูลให้เราอะเนาะ ผมอาจจะพูดงงๆหรือเปล่าไม่รู้นะ โทษที <laughs> โอเค ช่างมันเถอะ ส่วนอีกแบบนึง ก็จะเป็นตัวที่เป็นแบบ ไม่มีหน้าจอครับผม ก็คือเป็นเซ็นเซอร์เพียวๆเลย ไอ้พวกนั้นน่ะต้องใช้กับตัวฮับเท่านั้นนะครับ ที่เคยเห็นแล้วก็หาซื้อง่ายๆในไทยนะ ก็จะเป็นแบรนด์ของ Xiaomi กับ Aqara นะครับผม หาในไทยได้ไม่ยากนะครับ ตามช็อปเสี่ยวมี่หรือว่า ร้าน .life นะครับผม ก็มี ราคาชุดหนึ่งประมาณ 2,000 ถึง 3,000 บาทนะครับ จะเป็นชุดที่แบบได้เซ็นเซอร์หลายอย่างอะทั้งเซ็นเซอร์อุณหภูมิความชื้นเซ็นเซอร์จับความเคลื่อนไหว ไอ้พวกเนี้ย อันนี้เหมาะสำหรับคนที่สนใจในแบบระบบ Smart Home Automation เนาะ ก็ลองไปดู และสุดท้ายที่ ผมอยากจะแนะนำนะครับผม ก็คือว่าผมใช้อยู่ตอนนี้ ก็คือ ตัววัดอุณหภูมิความชื้นแบรนด์ SwitchBot นะครับผม อันนี้อันละประมาณ 900 บาทเนาะซึ่งผมคิดว่าหลายๆ คนอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อแบรนด์นี้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้มีความนิยมในไทยเลยนะครับผม ส่วนตัวผมชอบแบรนด์นี้ ผมรู้จักแบรนด์นี้มาจากไอ้ร้าน 425 Degree ครับผม ที่ผมเคยพูดไว้ใน episode แรกว่าไอ้แบรนด์ SwitchBot เนี่ย มันจะทำแบบพวกอะไรนะ ตัวมือกด มือกดแบบสามารถ สั่งผ่านแอปได้อะไรอย่างเงี้ยโดยที่เราไม่ต้องรื้อสวิตช์ไฟอย่างเงี้ยเอาไปติดข้างสวิตช์แล้วมันก็กดให้เลยอะไรประมาณนั้นแหละแบรนด์เดียวกันนะครับผม กลับมาเรื่องไอตัววัดอุณหภูมิความชื้น SwitchBot คือตัวเครื่องมันน่ะมันก็จะมีจอแสดงค่าให้ดู คือเราสามารถใช้งานด้วยตัวของมันเองเดี่ยวๆได้เลยนะครับ ไม่ต้องมีอุปกรณ์เสริมก็ได้ ดูที่จอของมันหน้าปัดมันได้เลย แต่ว่า ถ้าอยากให้มันบันทึกข้อมูลไว้ ยาวๆ แล้วก็ อยากแบบดูข้อมูลในแอปผ่านระยะไกลได้เนี่ย เราจำเป็นต้องซื้อตัว SwitchBot Hub เพิ่มนะครับผม ตัว Hub SwitchBot เนี่ยราคาประมาณพันหน่อยๆเนาะ เป็น Hub ที่ สามารถเป็นรีโมทอินฟราเรดสั่งเปิดทีวี เปิดแอร์อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ เดี๋ยวไว้สัก EP หนึ่งผมจะจัดเกี่ยวกับแบบ พูดถึงแบรนด์ SwitchBot โดยเฉพาะแล้วกัน อันนี้คร่าวๆ ถ้าเชื่อมกับตัว Hub อ่ะเราจะสามารถเช็คค่าอุณหภูมิความชื้นจากที่ไหนก็ได้นะครับ ผ่านแอปของ SwitchBot เองเลย แล้วมันก็จะ บันทึกข้อมูลให้ แต่ละช่วงเวลาด้วยว่าช่วงนี้ความชื้นเท่าไหร่ อุณหภูมิเท่าไหร่ ในแอปมันก็จะ ทำเป็นกราฟให้เราดูได้เลยนะครับ เราดูย้อนหลังเป็นแบบเป็นชั่วโมง เป็นสัปดาห์ เป็นวัน เป็นเดือน เป็นปีได้เลยนะ มันทำไว้ดีมากนะครับผม คือมัน generate ข้อมูลให้เราเป็นกราฟออกมาให้ดูในแอปอัตโนมัติเลย แล้วก็เก็บข้อมูล อุณหภูมิความชื้นเนี่ยได้ไม่จำกัดนะครับ เพราะว่า มันจะเก็บไว้ใน cloud ของ SwitchBot เองนะครับผม คือเราจะดูย้อนหลังกี่ปีก็ได้อะไม่จำกัดนะครับ ส่วนตัวผมตอนนี้ผมใช้มาครึ่งปีแล้วก็ถือว่าพอใจนะ แล้วก็ นอกจากนั้นเราสามารถ export ข้อมูลเนี่ยออกมาเป็นไฟล์ CSV ได้ด้วยนะครับ คือไฟล์ CSV อ่ะ มันจะใช้ Excel เปิดมั้ง ผมเคยเปิดลองเปิดทีหนึ่งนะแต่ว่าผมไม่เคยใช้อย่างจริงจังนะครับผมก็คือสามารถ export เป็นไฟล์ CSV ได้ มันจะเป็นแบบข้อมูลช่วงเวลากับอุณหภูมิความชื้นเป็นตารางมาให้ครับผมคือเราสามารถเอาข้อมูลไปทำงานจริงจังทำวิจัยหรืออะไรพวกนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการเนาะ สำหรับอุปกรณ์วัดอุณหภูมิความชื้นที่ผมอยากแนะนำก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเป็นอุปกรณ์สำเร็จรูปที่สามารถติดตั้ง แล้วก็เชื่อมต่อกับแอปใช้งานได้ทันทีเลยไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องไปแบบเขียนโปรแกรมใส่บอร์ด Arduino หรือว่าอะไรพวกนั้นนะครับผมอันนั้นจะค่อนข้าง advanced หน่อยเนาะสำหรับคนที่สนใจ smart home เขามากๆเขาก็อาจจะ ไป manual อย่างนั้นแต่ว่าสำหรับ user ทั่วๆไปอย่างพวกเราก็ลองดูพวกนี้ไว้นะครับมันก็ใช้งานง่ายเนาะ แล้วถ้าถามว่าถ้าอุณหภูมิในบ้านสูงเกินไปจะทำยังไงคำตอบง่ายๆเลยครับผมก็คือเราก็แค่เปิดแอร์นะครับ อุณหภูมิมันก็ลดแล้ว แล้วถ้าถามว่าอุณหภูมิต่ำเกินล่ะทำไง ถ้าต่ำเกินก็ปิดแอร์สิครับผม เพราะว่าคือผมไม่คิดว่าในประเทศไทยเราเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ที่แบบอุณหภูมิ ต่ำมากๆเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าถ้ากรณีที่แบบใครอยู่ในพื้นที่ที่แบบอาจจะอยู่บนดอยที่แบบหนาวมากๆอย่างนี้ผมไม่แน่ใจนะ ก็อันนั้นอาจจะต้องติดตั้งฮีตเตอร์นะครับก็ว่ากันไปเขาคนที่อยู่ที่อย่างนั้นเขาก็น่าจะรู้วิธีของเขาเองแล้วล่ะ <laughs> แล้วถ้าพูดถึงความชื้นนะทีเนี้ย แล้วถ้าความชื้นมันสูงเกินล่ะจะทำยังไง สูงเกินก็อาจจะแบบ เกินความชื้นสัมผัสเกิน 60% อย่างเงี้ยก็น่าจะถือว่าสูงแล้วนะ คำตอบก็คือ เราต้องเปิดแอร์นะครับผมการเปิดแอร์เปิดแบบเย็นๆเลยมันจะทำให้ ความชื้นมันออกไปนะครับผมหรือว่าใครจะซื้อเครื่องลดความชื้นห้องมาใช้งานก็ได้นะครับแต่ผมคิดว่าในประเทศไทยเนี่ยน่าจะหาซื้อไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่เพราะว่าคนไทยไม่ค่อยนิยมกันนะครับ ก็น่าแปลกใจนะที่เครื่องลดความชื้นน่ะไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าไหร่ในประเทศไทยทั้งที่อากาศในไทยอ่ะมันก็ค่อนข้างจะชื้นนะครับผม คือวิธีลดความชื้นแบบ ง่ายที่สุดอ่ะก็คือการเปิดแอร์ให้เย็นๆนั่นแหละอันนี้ง่ายสุดละ เราก็มีแอร์กันเนาะ ง่ายสุดแต่ว่าก็เปลืองไฟหน่อยละแต่ว่า ก็ถือว่าสะดวก แล้วก็แอร์หลายๆรุ่นเราก็เห็นนะ ในรีโมทอ่ะมันก็จะมีแบบโหมดอะไรนะ โหมดลดความชื้นอะไรโหมดแห้งอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถกดพวกนั้นได้เลย แล้วถ้าในกรณีที่ความชื้นต่ำเกินล่ะความชื้นต่ำเกินก็แบบมันจะทำให้ผิวแห้งปากแห้งหน้าแตกแสบจมูก อันนี้เราจะทำยังไงคำตอบก็คือไม่ยากนะครับผมก็แค่เปิดหน้าต่างให้อากาศมันถ่ายเทอากาศข้างนอกเข้ามาเดี๋ยวมันก็ชื้นละ หรือว่าถ้าเกิดว่าในกรณีที่แบบ เราอยู่ในพื้นที่ที่อากาศมันแห้งจริงๆ หรือว่าเป็นช่วงฤดูหนาวที่อากาศมันแห้งอะครับผม เราก็หาเครื่องทำความชื้นมาใช้นะครับอันนี้หาง่ายมากเครื่องทำความชื้นน่ะ มีเต็ม Shopee Lazada เลยนะครับผม ก็ลองไปหาดูเนาะ มีหลายแบบอะ สำหรับแนวทางการมอนิเตอร์อุณหภูมิความชื้นในอากาศของห้องเราของบ้านเรา แล้วก็การจัดการก็ประมาณนี้นะครับตามที่พูดไป ก็หวังว่าหลายๆคนก็อาจจะเอาไปเป็นแนวทาง ประยุกต์ใช้ในบ้านของตัวเองได้นะครับก็เช่นว่ายังไงอะ เราอาจจะมีไอ้เครื่องมอนิเตอร์อุณหภูมิความชื้นเนี่ยตั้งไว้ในแต่ละห้องของบ้านห้องนอนห้องนั่งเล่น ห้องเก็บ ของ โรงรถ หรือว่าเอาไว้ในตู้เสื้อผ้าเอาไว้ในตู้รองเท้าอย่างเงี้ยเพื่อให้เรารู้หรือว่าบ้านใครรวยหน่อยอาจจะ ทำห้องไวน์เก็บไวน์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมคิดว่า คนที่รวยขนาดนั้นเขาก็น่า จะมีระบบจัดการ อุณหภูมิความชื้นของเขาที่ดีอะ <laughs> ครับผมก็นั่นแหละ ก็ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะครับผมหวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเนาะถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะครับผม ใครชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตอนนี้พอดแคสต์เรามีให้ฟังหลายช่องทางมากๆแล้วนะครับทั้ง Spotify Apple Podcast แล้วก็ Google Podcast Anchor แล้วก็ YouTube ก็มีแล้วนะครับตอนนี้ Search ได้เลยนะครับนอนอยู่บ้านเจอแน่นอน แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม